วันนี้ก็เป็นเช้าของวันอังคารที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้เวลาอันเหมาะสมที่พวกเราก็จะ เป็นผู้กระทำกิจด้วยการฟัง กระทำกิจด้วยความเป็นพหูสูตร นะด้วยการตั้งใจใส่ใจรวมเข้าไว้ด้วยใจทั้งหมดเงี่ยโสตลงฟังธรรม เพื่อความไม่มีของนิวรณ์ทั้งห้าและเพื่อความบริบูรณ์ของโพชฌงค์ทั้งเจ็ด ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของลักษณะมหาบุรุษ สามสิบสอง ประการ วันที่ผ่านๆมาเราก็พอได้ทราบได้แนวทางได้หลักปฏิบัติแล้วว่า ทำอย่างไร นะเราจะเป็นผู้มีบริวาร มากนะบริวารที่มากมายของเราก็จะ ประพฤติตามคำสั่งของเรา เป็นผู้เคารพเชื่อฟังคำสั่งเป็นอย่างดี ไม่แตกแยกเป็นคนสะอาด จะได้สิ่งเหล่านี้มาเพราะเหตุอะไร ก็ได้เอามาอ่านมาบอกพวกเราไปที่เรียบร้อย ส่วนของเมื่อวานก็เป็นเรื่องของ การที่สร้างเหตุเพื่อให้ได้มาซึ่ง โภคสมบัติที่มากมาย และเหตุที่สร้างขึ้นเพื่อความไม่เสื่อมจากโภคสมบัติเหล่านั้น จำได้ไหมว่าเหตุอันใดที่ทำให้ได้โภคสมบัติมาก และไม่เสื่อมจากโภคสมบัติเหล่านั้น นะก็ทบทวนนิดนึงก็คือ พระผู้มีพระภาคกล่าวถึงตัวท่านเองสมัยอยู่ในภพก่อน การที่คอยสังเกตดูลักษณะบุคคลว่าเป็นอย่างไร แล้วก็คอย จัดการ บุรุษหรือบุคคลนั้นนะด้วยความเหมาะสม เพราะแค่สร้างเหตุในการดูแลคนให้เหมาะสม เพียงเท่านี้ก็ทำให้เป็นผู้มี ทรัพย์มาก มีโภคสมบัติมากเป็นที่เรียบร้อย เช่นเดียวกันกับการที่ เป็นผู้รักใคร่ต่อประโยชน์ ของมหาชน นะมีความเกื้อกูลต่อประโยชน์ของมหาชน ด้วยความที่ตั้งใจ ให้มหาชนเป็นผู้เจริญด้วยศรัทธาศีลการศึกษาความรู้การเผยแผ่นะเจริญด้วยธรรม เจริญด้วยปัญญาแล้วก็เจริญด้วยทรัพย์ต่างๆนะแค่เป็นผู้มีเจตนาที่ดีเจตนาที่เป็นกุศล มุ่งหวังประโยชน์ต่อส่วนรวมอย่างนี้ ก็เป็นเหตุให้ นอกจากในลักษณะมหาบุรุษแล้ว ยังส่งผลต่อชีวิตก็คือไม่เสื่อมจากสมบัติทั้งปวง อันนี้ก็คือเรื่องของเมื่อวานที่ พวกเราได้ยินได้ฟังกัน มาดูของวันนี้ มีบริวารมากก็แล้วมีทรัพย์มากก็แล้ว แต่ถ้าร่างกายไม่แข็งแรงจะป่วยออดๆแอดแอด นะโภคสมบัติที่หาได้มามันก็คงเอาไปใช้การรักษาหมด หรือแทนที่จะได้ ใช้สอยโภคสมบัติอย่างสบายใจก็ต้อง ลำบากนะเพราะความเจ็บป่วย หรือ ไม่มีโรคก็จริงแต่อายุสั้น มันก็น่าเสียดาย ดังนั้นวันนี้เรามาดูเหตุปัจจัยเพิ่มเติมว่าทำอย่างไรจะเป็นผู้มี อายุยืน แล้วก็ทำอย่างไรจะเป็นผู้มี โรคภัยไข้เจ็บน้อย พระผู้มีพระภาคก็กล่าวอธิบายในเรื่องนี้เอาไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อน ในภพที่อยู่อาศัยก่อน ได้เป็นผู้เว้นจากการฆ่าสัตว์ วางแล้วซึ่งสัตราและอาชญา มีความละอายถึงความเอ็นดู ถึงความกรุณาเกื้อกูลแก่สัตว์ทั้งหลาย เพราะได้กระทำได้สร้างสมได้พอกพูน ได้ทำให้ไพบูลย์ซึ่งกรรมนั้นๆไว้ ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตถาคตนั้นย่อมถือเอายิ่งกว่าเทวดาเหล่าอื่นโดยฐานะสิบประการคือ อายุวรรณะสุขยศอธิปไตยที่เป็นทิพย์ และรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นทิพย์ ครั้นจุติจากภพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้ลักษณะของมหาบุรุษทั้งสามข้อนี้ก็คือ มีส้นยาว มีข้อนิ้วยาว มีกายตรงดุจกายพรหม มหาบุรุษผู้ประกอบด้วยลักษณะอย่างนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นพระราชาโดยธรรม มีทิศทั้งสี่เป็นที่สุด และเมื่อ ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิต ก็ย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ มีกิเลสเครื่องปกปิดอันเปิดแล้วในโลก เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะได้รับประโยชน์อะไร ก็จะได้รับประโยชน์ข้อนี้คือ จะเป็นผู้มีอายุ ยืนยาว มีชีวิตยืนยาว สามารถรักษาอายุไว้อย่างยืนยาว ไม่มีข้าศึกศัตรูที่เป็นมนุษย์คนใด จะปลงชีวิต ในระหว่างลงไปได้ นี่คือ ถ้าเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็จะได้รับประโยชน์อย่างนี้ เมื่อเป็นพระพุทธเจ้า จะได้ประโยชน์อะไร ก็ได้ประโยชน์ในลักษณะเดียวกันคือ จะมีอายุยืนยาว มีชีวิตยืนยาว สามารถรักษาอายุไว้อย่างยืนยาว ไม่มีข้าศึกศัตรูที่เป็นสมณพราหมณ์เทวดามารพรหม หรือใครๆในโลกจะปลงชีวิต ลงในเสียระหว่างใด อันนี้ก็คือ ประโยชน์ ของเหตุที่สร้างมา อย่างดีในเรื่องของการไม่ฆ่า ดังนั้นเราปรารถนาที่อยากจะทำให้ตัวเองอายุยืน นะไม่มีใครมาทำอันตรายเราให้เสียชีวิตได้ ถ้ายังไม่สิ้นอายุขัย อย่างที่บอกพวกเราไปก่อนหน้านี้ว่ามีทรัพย์สมบัติมากมีบริวารมาก ก็ต้องมีอายุยืนเพื่อ อยู่เสวยความสุขนั้นไปก่อน ดังนั้นผู้ที่ ทราบอย่างนี้แล้ว ก็เพียรพยายามนะที่จะสร้างเหตุปัจจัย ด้วยการงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ มีความเอ็นดูกรุณาเกื้อกูลในสัตว์ทั้งหลาย การที่เราสร้างเหตุอย่างนี้ก็ทำให้อายุยืน สามารถไปเกิด ที่สวรรค์ได้ด้วย จะสังเกตว่าผู้มีส้นยาวมีนิ้วยาว มีกายตรง เป็นไปได้คาดเดาได้ว่าพวกนี้น่าจะ สร้างเหตุมา โดยความเป็นผู้ไม่ฆ่า เป็นผู้มีความเมตตาต่อสัตว์ทั้งหลาย ต่อมาไปดูอันที่สอง เรารู้แล้วว่า จะอายุยืนทำอย่างนี้ แล้วถ้า จะมีโรคน้อยล่ะทำอย่างไร พระผู้มีพระภาคอธิบายว่า ภิกษุทั้งหลายเมื่อตถาคตเกิดเป็นมนุษย์ในชาติก่อนในภพที่อยู่อาศัยก่อน ได้เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ทั้งหลาย ทั้งด้วยฝ่ามือ หรือก้อนดิน หรือท่อนไม้หรือสัตรา เพราะได้กระทำได้สร้างสมได้พอกพูน ได้ทำให้ไพบูลย์ซึ่งกรรมนั้นๆไว้ ภายหลังจากการตายเพราะกายแตกทำลายย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ ตถาคตนั้นย่อมถือเอายิ่งกว่าในเทวดาเหล่าอื่นโดยฐานะสิบประการ คืออายุวรรณะสุขยศอธิปไตยที่เป็นทิพย์ และรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่เป็นทิพย์ ครั้นจุติจากภพนั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์อย่างนี้ จึงได้ลักษณะของมหาบุรุษข้อนี้คือ มีประสาท รับรส ที่เลิศ มีปลายขึ้นข้างบน เกิดแล้วที่คอ สามารถรับรสชาติได้อย่างสม่ำเสมอ มหาบุรุษผู้ประกอบด้วยลักษณะอย่างนั้น ถ้าอยู่ครองเรือนย่อมเป็นพระเจ้าจักรพรรดิผู้ประกอบด้วยธรรมเป็นพระราชาโดยธรรม มีทิศทั้งสี่เป็นที่สุด ถ้าออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตย่อมเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ มีกิเลสเครื่องปกปิดที่เปิดแล้วในโลก เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิจะได้รับประโยชน์อะไร ก็จะได้รับประโยชน์ข้อนี้คือ มีอาพาธน้อยมีโรคเบาบาง ประกอบด้วยไฟธาตุสำหรับย่อยอาหารได้อย่างสม่ำเสมอ ไม่เย็นเกินไปไม่ร้อนเกินไป นะ เป็นไปอย่างเหมาะสม นี่คือเรื่องของ ผลที่ได้ เมื่อเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ และถ้าเป็นพระพุทธเจ้า ได้รับประโยชน์ แบบใดก็ได้รับประโยชน์แบบเดียวกันคือ ก็จะเป็นผู้มีอาพาธน้อยมีโรคน้อย ประกอบด้วยไฟธาตุสำหรับย่อยอาหารอย่างสม่ำเสมอ ไม่ร้อนเกินไปไม่เย็นเกินไป ก็เป็นไปอย่างเหมาะสมสมควรแก่การบำเพ็ญเพียร นี่คือผลที่ได้เมื่อเป็นพระพุทธเจ้า ก็จะเห็นนะว่าการที่เรา เป็นผู้ไม่เบียดเบียนสัตว์ นะไม่ว่าจะเป็นด้วยเหตุผลกลใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีใดก็ตาม พอสร้างเหตุอย่างนั้น ผลที่เกิดขึ้นกับเรานอกจากได้มาซึ่งลักษณะของมหาบุรุษแล้ว ก็ยังได้มาซึ่งความเป็นผู้มีโรคน้อยด้วย นะกินอะไรเข้าไปก็ย่อยได้โดยดี มีโอกาสน้อยที่จะอึดอัดแน่นท้องนะอาหารไม่ย่อย เพราะไฟธาตุสำหรับย่อยอาหารมันเป็นไปอย่างพอดี อันนี้ก็คือสองข้อของวันนี้ ที่เป็นลักษณะของมหาบุรุษ อันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการกระทำที่ดีที่สั่งสมเอาไว้ นะส่งผลทั้ง ความเปลี่ยนแปลงของอวัยวะภายในร่างกาย ส่งผลทั้ง ชีวิตความเป็นอยู่ ก็อยากให้พวกเรากลับไปทบทวนนะว่า เอ๊ะเราจะสร้างเหตุปัจจัยแบบใดดี นะจึงจะเกิดประโยชน์กับตนเอง หากเรายังต้องเกิดหากเรายังต้อง มีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่อทำให้อนาคตข้างหน้าของเรา ชีวิตจะได้ประสบแต่ความสุขความเจริญจะเป็นผู้มั่งคั่งโดยโภคสมบัติ จะไม่เสื่อมจากโภคสมบัติเหล่านั้น นะยังเป็นผู้มีอายุยืนมีโรคน้อยด้วย นะถ้ามีบริวารบริวารก็สะอาดเชื่อฟังคำสั่งอย่างดีด้วย นะใครเห็นใครรักใครหลงใครชอบ นะก็มีวิธีของมันอยู่ พระผู้มีพระภาคกล่าวอธิบายไว้ค่อนข้าง ครอบคลุม ในหลายๆประเด็น นะใครอยากแตกฉานช่ำชองในเรื่องนี้ ก็ต้องกลับไปทบทวนพระสูตรชื่อลักขณสูตร ก็อยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่ สิบเอ็ด นะ เริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งร้อยสามสิบเป็นต้นไป เล่มสิบเอ็ดข้อหนึ่งร้อยสามสิบ จะได้เป็นประโยชน์ อย่างที่บอก ชีวิตเรายังต้องเป็นอยู่ต่อไป เหตุใดเราจะอยู่ใน ชีวิตที่มีแต่ความสุขความเจริญอย่างที่บอกไป นะวันนี้เรารู้แล้วว่าอยากอายุยืน ใครๆก็ทำอันตรายเราให้ถึงแก่ชีวิตไม่ได้ถ้ายังไม่สิ้นอายุขัย ก็ต้องเว้นจากการฆ่าสัตว์ นะอยากมีโรคภัยไข้เจ็บน้อย นะไม่ค่อยมีโรคภัยเบียดเบียน เราก็ต้องเว้นจากการเบียดเบียนสัตว์เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นด้วยวิธีการใด อย่างที่ทราบในพระสูตร แต่ต้องอาศัยการสร้างสมพอสมควรสะสมไว้นิดหนึ่ง อย่าคิดว่าทำวันนี้แล้วพรุ่งนี้ได้ทำปีนี้แล้วปีหน้าได้ สั่งสมไปก่อนนะ รวบรวมเก็บไว้ไปก่อน พอถึงเวลาที่เหมาะสมเดี๋ยวมันก็ให้ผลแก่เราเอง นี่คือธรรมะที่นำมาฝากให้กับพวกเราในเช้าวันนี้ ก็เป็นพระสูตรหนึ่งที่ค่อนข้างประทับใจ ว่า ตอบโจทย์ แก้ไขปัญหา ให้กับใครหลายๆคนที่รู้สึกว่าอยากปรับปรุงชีวิตให้มันดีกว่าเดิม นะอยากให้อนาคตข้างหน้ามันสดใสกว่าเดิมเอ๊ะจะทำอย่างไรดี พระสูตรนี้แหละอธิบายไว้ค่อนข้างครอบคลุม แล้วก็ เยอะนะในหลายๆด้าน ของชีวิตพวกเรา นะวันนี้วันที่สิบเอ็ดแล้วนะ ใกล้แล้ว เอาละวันนี้ก็คงพอสมควรแก่เวลา ก็ขออนุโมทนาในเจตนาอันเป็นกุศลที่พวกเราได้มาตั้งใจถวายทาน มารักษาศีลมาปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม โดยเหตุปัจจัยอันดีทั้งหลายที่เราได้สร้างและสั่งสมมาจงเป็นผลให้เราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคตรัสเอาไว้ทุกประการ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในชีวิตทางโลก มีความสุขความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม เป็นผู้ไปทางเจริญไม่ไปทางเสื่อมถึงความเจริญอย่างเดียวไม่ถึงความเสื่อม ที่สุดก็ขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรม สำเร็จผลอย่างนิพพานพ้นทุกข์ในอนาคตกาลอันใกล้โดยทั่วหน้ากัน ทุกคนทุกท่านเทอญ
สาธุ
เอาเตรียมตัวกราบพระพร้อมกัน เอากราบ กล่าวคำถวายอาหารร่วมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
ขอน้อมถวายภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับภัตตาหาร
โปรดรับภัตตาหาร
และของบริวารเหล่านี้
และของบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
เพื่อทำให้แจ้งซึ่งนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ เดี๋ยวตั้งใจฟังอนุโมทนา อายุโทพลโททีโร วันนโทปฏิภาณโท สุขาสาธาตาเมธาวีสุขังโสอธิคาชติ อายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจาปฏิภาณโท ทีคายุยาสวาโหติยาทายาทุปปาชติติ กาเลทะทันติสัพปัญญาวทัญญูวีตมัชรา กาเลนะทินังอริเยสุอุชุภูเตสุตาทิสุ เวปัสสนามนาตัสสาวิปุลาโหติทาขีนา เยตถาอนุโมทันติเวยาวัจจังกโรนติวา นาเตนาทาขีนาโอนาเตปิปุญญัสสะภาคิโน ตัสสมาทะเทอปติวานาจิตโตยะถาทินังมหพลัง ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิทาโหนติปานินันติ
สาธุ กราบพระพร้อมกันครับ